สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วนแม่สอดสดๆนะจ๊ะ วันนี้จะมาดำน้ำยิงปลากันนะครับ ใครที่ดูอยู่ฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วนแม่สอดและนั่งดูโฆษณาและกดติดตามด้วยนะจ๊ะ ท่านสามารถรับชมช่องมัจฉาจอมป่วนได้ตาม playlist เลยนะจ๊ะ ดำน้ำยิงปลา ป่วนหญ้าแพงโกล่า ป่วนสาระขี่ม้าแอล ป่วนผี และตกปลานะจ๊ะ เริ่มมาก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เจอหมายปุ๊บก็มุดกันเลยทีเดียว หมายนี้เป็นหมายกอบัวนะครับ น้ำไม่ค่อยใสเท่าไหร่ เพราะว่าเนื่องจากว่าตอนนี้แม่สอดฝนตก แล้วก็อุปสรรคนะครับที่มีก็คือมันคมนะครับ มันบาดมือนะครับ เจ็บนะครับ แล้วก็รั้งเสื้อด้วยนะ หมายแบบนี้นะครับ ต้องใช้ชุดเก่าๆลงอ่ะจะดีสุดนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้สำหรับใครที่อยากจะดำป่ากอบัวนะครับ เพราะมันจะมีหนามเล็กๆๆๆตามต้นบัวนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังพยายามหาหมายนะครับ ดูดินนะครับ ว่ามีรอยปลาปัดหลุมไหมนะครับ พื้นที่การอยู่เป็นยังไง แต่ใจจริงอ่ะ ไปครั้งเนี้ยพยายามจะหาปลาช่อน เพราะว่ามันเป็นป่าบัวที่แน่นมากนะครับ มันน่าจะมีปลาช่อน แต่ก่อนหน้านี้เคยเห็นไปสำรวจมาเนี่ย มันจะมี sniper นะครับ พวกอ่าซุ่มยิงปืนบกนะครับ ก็มีอยู่ ซึ่งดำครั้งเนี้ยไม่ค่อยเจอเลยนะครับ ปลาช่อนห่างตัวมาก หลุมปลาก็ไม่ค่อยมี ไม่รู้ว่าโดนอะไรกันเข้าไป อ่า ปกติแล้วบริเวณแบบเนี้ยน่าจะมีรอยปัดที่จะเยอะนะครับ ถ้ามีปลานิลนะครับ แต่กลับกลายเป็นว่าเห็นปลานิลตัวเล็กๆนะครับ มีไม่กี่ตัวนะครับ แล้วบ่อเนี้ยมันกว้างมาก บวกกับน้ำขุ่นๆนะครับ เดี๋ยวต้องไปซ้ำนะครับ บ่ออย่างเงี้ยเนี่ย นี่ก็สอดส่องกันไปนะครับ ไม่เจอนะครับ ก็ค่อยๆกระดึบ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 เข้าไปตามที่คิดว่ามีตัว จะเอ๋ยิงเข้าให้นะครับ เจอตัวซะแล้ว ต้องโดนนะครับ ดูมันดีดน้ำนะครับ ดูกันช้าๆนะครับ ภาพช้ายิงเสร็จนะครับ พามุดกอหญ้าอย่างเดียวเลยครับ กอบัวเนี่ยมันเยอะนะครับ แล้วก็มันมีหนามเล็กๆๆเห็นไหมครับ เห็นในภาพไหมครับ อ่า มันจะเป็นลักษณะนี้ สายพันธุ์กันระยงระยางนะครับ เนื่องจากว่าปลาใหญ่เนี่ยเวลาโดนยิงปุ๊บนะครับ ไม่โดนจุดตายเนี่ย มันจะเอาตัวรอดแล้วก็มันจะพันนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยตบน้ำหางนะครับ ผมก็ไม่มั่นใจว่า เอ๊ะ ลูกดอกทะลุไหมนะครับ เพราะตัวมันใหญ่ละ อ่า ถ้าดีดขนาดนี้ใหญ่แน่นะครับ ทีแรกเนี่ยเห็นแค่หนวดขาวๆนะครับ ก็โอ้ยชะล่าใจนะครับ เอ้ยไม่เป็นไร ตัวน่าจะเท่าข้อแขนนะครับ แล้วก็ เอามือไปกดกล้องก่อนด้วยนะครับ ขึ้นมากดกล้องแล้วก็ค่อยๆยิง อีกจังหวะที่มันหนีเมื่อกี้เนี่ย ก็คือจังหวะที่มันมันเห็นเห็นไฟชัดเจนละ มันหนีแน่นอนนะครับ อ่า ดีเดชะบุญนะครับ ยิงโดนตัวพอดีนะครับ ถ้าไม่โดนตัวไม่ล็อกไว้เนี่ย ไม่เหลือเหมือนกันนะครับ สามโลสองขีดนะครับ สำหรับตัวนี้ แล้วนี่ก็ชุลมุนนะครับ ต้องไล่สายปืนนะครับ เพราะว่าปลาเนี่ยเวลา โดนแล้วเนี่ยมันจะมุดพันนะครับ ซ้ายขวาไม่รู้มันแหละ ยิ่งมีอุปสรรคเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นเปอร์เซ็นต์ที่มันจะดึงให้เนื้อฉีกขาดได้ง่ายที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาปลาดึงเนี่ยนะครับ ก็อย่าดึงสวน ผ่อนเขานะครับ ผ่อนให้เขาดึง
พันได้ไหมวะเนี่ย
ส่วนใหญ่นะครับ ปลาใหญ่เนี่ยเวลาดึงปุ๊บเราจะไม่ดึงสวนนะครับ เนื่องจากว่าเนื้อมันจะฉีกแล้วมันเวลามันสะบัดนะครับ มันจะไปได้ง่ายเพราะว่าสายมันตึงใช่ไหมอ่านะครับ ก็เวลาผมได้ปลาปุ๊บเนี่ย ผมจะค่อยๆปล่อยให้เขาเล่นนะครับ ให้เขาดึงดึงดึงตามธรรมชาตินะครับ แล้วห้ามจับเหล็ก ยิงปลาเด็ดขาด เนื่องจากว่าบางทีเนี่ยเวลาเราจับเนี่ยมันอาจจะพับนะครับ แล้วปลาเนี่ยจะดิ้นหลุดออกได้ โทฟี่ของฤดูกาลนี้เลยนะครับ ใหญ่ขนาดนี้นะครับ
โอ้ยทุลักทุเล
มาแล้วนะครับ เอาขึ้นบกมาเป็นที่เรียบร้อยถือว่าปลอดภัยจากอะไรต่างๆ แล้วไม่หลุดแน่นอน แต่ดูเนื้อนะครับ เนื้อฉีกเยอะเลยนะ หลังจากที่เก็บปลาขึ้นรถเรียบร้อยนะครับ ก็มาดำหากันต่อว่าจะเจอคู่มันไหมอ่า เริ่มมีหวังนะครับ จากทีแรกคิดว่าไม่น่าจะมีตัวนะครับ คิดว่ามีแค่ปลาช่อนแน่ๆ บ่อบัวนี้นะครับ น้ำนะครับจะใสเป็นช่วงๆนะครับ บางจังหวะที่ไม่มีคนกวนเนี่ยจะใสแล้วก็ห่างจากฝั่งสักหน่อยนะครับ เพราะว่า ฝนเพิ่งตกไป มีแต่ปลาซิวนะครับ มาหยอกล้อกับกล้อง มองมองไปก็มีแต่ปลาน้อยนะครับ ก็ข้องใจอยู่ว่าทำไมปลาพวกปลากระดีปลาสลิดเล็กๆเนี่ยหายไปไหนกันหมดนะครับ ไม่รู้ว่าโดนอะไรเข้าไป ปกติอ่ะพื้นที่อย่างนี้นะครับ มีป่าบัวปิดเนี่ย ปิดหน้าน้ำนะครับ ปิดผิวน้ำเนี่ยมันจะต้องเยอะนะครับ มันจะต้องชุมนะครับ ปลาเล็กปลาน้อยเนี่ย อันนี้เจอไม่เท่าไหร่นะครับ ปลากระดีก็น้อยมาก รอยดินก็ไม่มีการปัดหลุมแต่อย่างใด น้ำไม่ได้ลึกนะครับ น้ำตื้นนะครับ ลอยแกลลอนเอา ลอยห่วงยางนะครับ นี่นะครับ จะเป็นรอยเท้าคนนะครับ ที่ย่ำแล้วโคลนมันเละๆนะครับ ดูนะ อ่า อันเนี้ยมีพม่ากะเหรี่ยงมา มาลุยกันเยอะนะครับ ลงข่ายบ้าง อะไรบ้างนะครับ ดูนะครับ สังเกตนะ น้ำตื้นจริงๆนะ โดนนิดนึงฝุ่นฟุ้งนะครับ ก็ไปแบบเนี้ยจะต้องลอยห่วงยาง ไม่งั้นก็แกลลอนนะครับ ค่อยๆลอยไปแล้วก็เอาเท้าเนี่ยค่อยๆเดินไล่ดินนะครับ เพื่อให้ตัวเนี่ยไม่จม ไม่งั้นเนี่ย ไปไม่ไหวแล้วครับ จะแช่โคลนอยู่แบบนั้นแหละ ความจริงอ่ะจุดนี้นะครับ เจอปลาช่อนตัวหนึ่งแต่ผม หันปืนไม่ทัน มันเห็นไฟนานๆเนี่ยมันจะ หนีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเห็นปลาแล้วเนี่ยพยายามเบี่ยงไฟนะครับ ไม่ไม่จ่อตรงๆเนี่ยปลาจะนิ่งอยู่นะครับ ให้เรายิงได้ แต่ถ้าจ่อตรงๆเลยใช้ลำแสงตรงเลยเนี่ย ไม่ได้นะครับ ใช้แค่รัศมีของวงไฟเนี่ยจะดีที่สุด แล้วปลาจะนิ่งนะครับ แล้วพร้อมที่ขยับปืนไปในตัวเลยนะ อ่านะได้ยิงแน่นอนนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเอามาฝากพี่น้องกันนะ เห็นแต่หอยนะครับ มีหอยจุ๊บมาเยอะมากนะครับ
กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ ก็เจอปลาช่อนอีกตัวหนึ่งแต่ยิงไม่ทันนะ ก็ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองมาดูกันนะครับ ว่าเจ้าดุกดุยเนี่ย กี่กิโลนะครับ เดี๋ยวจะชั่งนะครับ ก็ดำกลางคืนป่าบัวก็จะมีห่วงยางนะครับ ห่วงยางเอาไว้ลอยตัวนะครับ เราไม่มุดนะ แล้วก็ มีหน้ากากเนี่ยก็จะมีท่อนะครับ มีท่อสน็อกเกิลนะครับ นี่นะ เอาไว้เอาไว้หายใจ นี่นะครับ เพราะว่ามันไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องไปกั้นหายใจนะครับ ลอยอยู่บนบัวเนี่ยไอ้ป่าบัวนะครับ นี่นะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ ห่วงยางนี่ก็หนุนอกไว้นะครับ ดูปลานะครับ ดูอย่างเงี้ยตัวเล็กนะ เดี๋ยวเราไปดูกันในบ้านดีกว่า ไฟสว่างสว่างดีกว่า ปืนยาว ปืนยาวแปดสิบนะครับ ดูนะครับ ปืนยาวแปดสิบนะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูที่สว่างสว่างกันดีกว่า ว่าปลามันกี่กิโล ใหญ่มาก
สรุปแล้วนะครับ น้ำหนักปลาอยู่ที่สามโลสองขีดนะครับ แล้วผมก็ลืมถ่ายตอน ชั่งกิโลนะครับ เพราะว่ามัวแต่ทำปลานะครับ แล้วยุงก็กัด เนื่องจากว่าน้ำมันเป็นน้ำโคลนเนาะอ่ายุงตอมหน้าดูนะครับ ก็ใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot ไว้กดติดตามไว้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญฝากนั่งดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นค่าอาหารน้องม้านะครับ ถ้าดูในช่องจะมีม้าอยู่นะ และนะครับ ใครที่ชอบการดำน้ำยิงปลาตกปลาผจญภัยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปอีกนะครับ เนื่องจากว่าในช่องผมทำ playlist ไว้นะ ลองไปดูนะครับ ตกปลาในป่า ดำน้ำยิงปลานะครับ เพราะว่าปีนี้
โอ้ยทุลักทุเล
แม่สอดฝนตกเยอะนะครับ ในอ่างใหญ่เนี่ยน้ำใสแน่นอนนะครับ แล้วก็ปีก่อนนู้นได้ปลาเจ็ดโล สี่โล ห้าโลไล่ทุกวันนะครับ ก็เดี๋ยวปีนี้เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ ปีนี้น่าจะสนุกแหละน้ำใสแน่นอนนะ ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย จุ๊บ